ครับแห้ง ชมพู่ทับทิมจันทร์ ของฝากเต็มพกเสือเลย เจ้าของสวนใจดีแฮะ
อะไรดอกเพิ่นเอาไปหยัง
เอาไปแกงกิน ลองแกงมึง นี่
อย่างเงี้ยไม่ติดแน่นะครับถ้าเป็นดอกเบี้ยวๆเงี้ย
อ๋อ เอาทิ้งเลย
แย่งอาหารเปล่าๆ
โอ้ โอ้งานน้อยๆเพิ่นบ่เอาไว้เนาะ
อย่าง เงี้ยก็ไม่ควรเอาไว้ละ ไม่ได้เป็นช่อใหญ่
ผมขอได้เดี๋ยวเอาไปเบิ่ง
ได้ครับ
บ่เป็นหยัง
เอาไปเบิ่ง
<chuckles>
อย่างเงี้ยรุ่นน้องไม่ติด
โอ้
ดอกนี้ ออกให้หมดเลย ส่วนมากจะไว้เป็นช่อใหญ่ๆอย่างนี้ แต่เล็กๆเนี้ย
อืม
ส่วนมากจะไม่ติด
อุ้ยหอมแต่ว่าดอกมัน
กำลังจะบานครับ
อุ้ยหอมเลยเจ้
กิน
อืม
จริงเขาเอาไปแกงส้มไปอะไร
โอ้ อุ้ย ตัวนี้เอาไว้ไหมครับ
โอ้นี่มันจะแห้ง
โอ้
ต้องเอาออกหมดเลย
โอ้
มันก็จะมีดอกใหม่มาในเวลาทำสาร
โอ้
ก็ต้องคอยมาแต่งเรื่อยๆมันก็จะออกเรื่อย
ตัวหนาๆอย่างนี้เอาไว้ไหมครับนี่อย่างนี้
ไหนฮะ
นี่แบบนี้หนาๆนี่ครับ
เดี๋ยวก็แต่งอันไหนที่มันเป็นรุ่นน้องอันไหนช่อเล็กอะ
อืม
เราจะเอาแต่ช่อใหญ่ๆไว้ฮะเวลา
โอ้ พวงอย่างนี้เนี่ยมันจะติดลูกเดียวเหรอครับเนี่ย
มัน ขอให้ติดก่อนฮะแล้วเราจะมาเลือกลูกอีกทีว่าจะเอาลูกสวยไว้
โอ้ โอ้
มันต้องมาเลือกอีกทีครับ
แต่ว่าถ้าให้มันติดมันก็ติดใช่ไหมครับโอ้
อันนี้ดอกกำลังบาน เนี่ยมันก็จะเป็นหางแย้เนี่ย
อืม มันบานแล้วเนี่ย
กำลังบานนี่แหละครับ <laughs> ช่วง
โอ
อืม
้ อืม
เนี่ยรุ่นน้องแต่งทิ้งหมดนะฮะ
โอ
ไม่มีป้ระโยชน์ มากไป สมมติกิ่งอย่างเงี้ยเราไว้ได้แค่2ลูกเราก็ไว้แค่6ช่อพอ
อ๋อหกช่อนะครับเนาะ มันสองลูก
เฉลี่ย3ช่อลูกนึง
โอ
เผื่อ้ไว้เลือกลูกเลยครับ
ครับ
มันก็จะมีลูกบิดลูกเบี้ยวที่มันไม่สวยเราก็ต้อง ไปมาแต่งทิ้งอีกทีนึง้
โอ โอ้แต่งดอกมัน
ต้องแต่งช่วยครับไม่งั้นเดี๋ยวอาหารในกิ่งเขาไม่พอ
อืม
มันจะไปแย่งอาหารเปล่า
โอ้ โอ้ ถ้าอยู่ยอดยอดนู่นเราจะเอาไว้ไหมครับ ถ้ามันติดนี่
กิ่งเล็กเกินก็ไม่ไว้ครับ
ก็ไม่ อ๋อ
แต่กิ่งรุ่นขนาดนี้ก็ไว้ได้เริ่มไว้ได้แล้วอย่างเงี้ย
อืม
แต่กิ่งเล็กเกินไปเราจะไม่ไว้ไว้ก็จะตาย
โอ้ โอ้แต่มันติดหมดเลยนะครับเนาะ เนี่ยมันออกหมดเลยนะครับข้างบนน่ะ
เนี่ย ออกเดี๋ยวขึ้นไปค่อยไปแต่งอีกที
โอ้ อืมถ้าต้น
ถ้าอันไหนติดแล้วก็เราคิดว่าเราจะตัดทิ้งเราก็ห้อยไม่ได้
อ๋อ
เพราะยังไงมันก็ได้ตัดลูกแล้ว
อืม
แล้วก็ตัดก็ทิ้งทีเดียวเลย
โอ้
ก็ต้องเลือกดูอีกฮะ
โอ้ตัวนี้มันเป็นใบด้วยนะครับนี่ นี่มันมีใบอยู่แบบนี้มันเป็นยังไงครับ
มันที่แรมจะเป็นยอดอ่อน
โอ้ มันเราก็เลยให้สารมันใช่ไหมครับ มันก็เลยติดเป็นดอกครับ
ไม่ก็ทำตั้งแต่ตอนที่ใบสองกำลังแก่จะเริ่มแก่เดี๋ยวจะพ่น
อืม โอ้มันเป็นมีใบอ่อนน้ำ
สารก็จะพ่นใส่แค่ใบอย่างเดียวไม่พ่นใส่ที่ต้น
อืม
แต่เวลาน้ำเขาลงมาเขาก็จะมาซึมอยู่ที่ราก
อ๋อ
มันก็มีข้อเสียที่ว่าทำให้ใบเล็กแล้วก็ รากไม่ค่อยแตก
โอ้
แต่เวลาเราตัดลูกเสร็จเราก็จะมีสูตรเร่งรากใหม่สูตรบำรุงใหม่อีกที
อืม โอ้ให้เขาหยุดการเจริญเติบโตก่อนเนาะ
ครับ
โอ้มันก็ยังแตกยอดอยู่นะครับนี่เนาะ แต่ว่ามัน
แต่ใบจะไม่ใหญ่นะ
อ๋อ
ใบก็จะเล็ก อย่างเงี้ยไว้แค่ลูกเดียวก็มันยังไม่มีประโยชน์ก็ต้องเอา
อืม เอาแบบนี้ไม่ให้มันติดเหรอครับ
มันไม่ติดมันไม่ออก <laughs> เปิดตาดอกช่วยเนี่ยจะเป็นเลยเนี่ยปุ่มตาดอกเขาเนี่ยทั้งหมดเลย
อ๋อ นี่ครับโอ้ อ๋อ อืม
แต่ถ้าเป็น
ถ้ามันออกนี้มันจะดีเหรอครับมันจะได้ลูกใหญ่เหรอ
ออกหมดเราก็เลือกได้ฮะเราก็เลือกช่อไว้ได้แล้วก็มีตัวเลือกเยอะแต่ถ้าออกน้อยเนี่ยตัวเลือกเราก็น้อยเราก็ต้องไว้ก่อน
โอ้ แต่ว่ามัน โอ้ <laughs> โอ้ มันถ้าเป็นอย่างนี้มันก็ดีเนาะแล้วมันมากิ่งเล็กเนาะ
แต่ถ้าเราปล่อยธรรมชาติกิ่งเขามันจะเรียบอะมันจะไม่ค่อยมีปุ่มตาดอกอย่างเงี้ย
อืม
แต่ถ้ามีเนี่ยถ้ามีปุ่มตาดอกนี้ออกมา
โอ้
ปีหน้า
ปีหน้า
ก็ออกง่ายละ
ออกง่ายเนาะ
แต่เขาก็จะมี
โอ้
ถึงเวลาเราก็ตุ้นน้ำเนี่ยเขาก็จะเป็นดอกตาสดๆมาเนี่ยเราก็เก็บดอกเราได้แล้ว
โอ้ โอ้ มันก็ยังขยายอยู่นะครับนี่เนาะ
ฮะ
มันน่าจะโต
โตทุกปีนะครับเวลานั้น
โตไปโอ้
กิ่งใหญ่ขึ้นเราก็ไว้ได้ไม่อยากให้รากเขาจมดินมากเลยนะ
อืม
เวลานั่นเนี่ยน้ำไปขังปั๊บเดี๋ยวเขาก็
โอ้นี่เนาะ
โรครากเน่าโคนเน่า แต่ที่จันทร์ก็ทำสูงกว่านี้ครับทำสูงขึ้นขนาดนี้เลย
โอ้ โอ้ โอ้ย
ทำพูน4 เมตร
อืม
เพื่อที่ได้เก๊กดอกง่าย แล้วก็
ครับ มันไม่
หมดปัญหาเรื่องรากเน่าโคนเน่า
มันไม่ มันไม่เป็นโรคเนาะ โอ้ นี่ติดรากทุเรียนนะครับ
สีแดงๆ
โอ้
เนี่ยรากเขาหมดแล้ว เนี่ยรากเขาแก่แล้ว
อืม
เดี๋ยวถึง บำรุงใหม่ถึงจะแตกใหม่
ครับโอ้ แต่ว่ามันก็ยึดตัวเดิมนะครับเนาะเวลามัน
เดี๋ยว
พวกนี้มันก็จะตายแหละครับ
ตายเดี๋ยวเขาก็จะแตกใหม่เขาจะมีแขน
อืม
งหลักเขาอยู่ข้างใน
โอ้ โอ้ โอ้ของผมมัน เล็กแล้วนี่จมโคลนไหม
มันต้องให้ลอยไว้ก่อนนะถึงเวลาเราปลูกที่แรก
อืม
เวลาเข้ามาดูผมจะแนะนำเขา เวลานั้นเดี๋ยวรากทุเรียนมันจะค่อยๆโผล่
แก้ไขยังไงครับถ้ามันปลูกแล้วอะ
มันต้องขุดดินเปิดข้างล่างรอบๆก่อน
อ๋อ ขุดเปิดออกก่อนใช่ไหมครับ
ครับเปิดให้เขาให้รากเขาโผล่ออกมาก่อน
อืม
แล้วก็เอาปรุงดินใหม่อะ
อ๋อ
ผสมดินใหม่ใส่เข้าไปข้างๆครับ
ครับ
ก็รอให้รากเขามา
กิ่งเล็กมันก็จะตายเลยครับต่อไปนี่
มันเกะกะดีครับเวลานั้นเรา
อ๋อ เราจะเอาออกเนี่ย
แล้วก็ไว้ลูกน้อย
โอ้
เราก็ออกดีกว่า
อืม
เราก็จะเพื่อจะมาเลี้ยงอาหารกิ่งใหญ่ๆนี้ดีกว่า
โอ้ โอ้เทคนิคเลย
เหมือนเราก็แต่งทรงพุ่มเข้าไปเรื่อยๆ
กิ่งอย่างนี้เราก็เอาไว้ได้เนาะเพราะมันเป็นทรงอย่างนี้นะครับ
ก็เดี๋ยว สมัยเขาจะไม่ค่อยติดทางโคนแล้วเขาจะไปติดทางกิ่งเล็กๆนี่แหละเป็นถ้าเป็นทรงแบบนี้นะ
หรือว่า นะ อ๋อ โอ้กิ่งส้น
แต่จะเป็นกิ่งนอนๆอย่างเงี้ยจะติดง่ายกว่า
เนาะ อันนี้เหมือนหักเอานะครับเนาะ
ครับ
มัน
มันมา
<laughs> โอ้กิ่งสวยเว้ยต้นนี้
ปีที่แล้วดอกเยอะมันแต่ง้ 3 ครั้ง
โอ
ทีนี้
นี่มันก็จะออกอีกแล้วนี่ครับ
ยากเลย ครับเนี่ยมันออกเรื่อยๆนะเวลาแต่งถ้าทำสารแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะ
อืม
เปลืองอาหาร
โอ้
ก็จะไป แย่งอาหารในต้นกินเยอะ
อืม มันยังออกใบออกยอดเฉยเลย เห็นว่าถ้ามันออกยอดอย่างนี้มันจะร่วงเหรอครับ
มันก็แย่งอาหารนี่นะครับเวลา
อืม โอ้แต่ว่าเราก็ต้อง
เดี๋ยวถ้าใบเขากลางก็ไม่เกินอีก2 อาทิตย์เขาก็จะเริ่มแก่แล้ว
อืม
อย่างเงี้ย
เพราะเรา
เพราะว่าเรา
ใช้ยาช่วยเนาะ โอ้
ทำสารไปใบก็จะเล็กอย่างนี้แหละ
โอ้
โอเค
โอ้ ตาเว้ย
เพราะถ้าปล่อยตามธรรมชาติใบเขาใหญ่เขาก็จะแก่ช้า
อืม
เพราะใบเขาใหญ่
โอ้ใบน้อยอีหลีเลย ใบนี้น้อยหนึ่ง
คือ
อืม
จะให้แก่คือให้แก่ไวไม่ต้องมาแย่งอาหาร
อืม
พอเดี๋ยวเวลาบำรุงเราทำใบใหม่เราก็ไม่ได้ใช้สารแล้วเราก็ จะเป็นใบขนาดนี้นะ
อืม
เดี๋ยวหน้าฝนใหม่
ครับ โอ้สั่งได้สั่งได้
มันมีตัวยามันเดี๋ยวนี้
<laughs> โอ้ คนนี่เก่งเนาะสั่งได้เลย
เป็นมังคุดมันไม่มีสารทำได้มังคุด
อืม
ต้องทำใบให้แก่ไวที่สุด
โอ้นี่เหรอครับ
กำลังเป็นหมากเลย
นี่มันออกดอกแล้วครับ ของผมยังไม่นี่เลยนี่ปีนี้
นี่อายุเท่ากับทุเรียนนะแต่เขาโตช้า
โอ้
เขาจะโตช้ากว่าทุเรียน
ผมเอาเม็ดมาปลูกแล้วตัวนี้น่าจะเป็นกิ่งเสียบยอดนะครับตัวนี้ พวกนี้นะ
เสียบครับเสียบ
โอ้ อืม อันนี้ก็ธรรมดานะครับนี่เนาะมันเพราะแดดมันร้อนเนาะ ใช่ไหมครับ
กำลังเช็คดอกครับพอเราเช็คมากเลยใบ
โอ้
อาการเหมือนน้ำในต้นเขาน้อยมันก็จะ เจอดอก
โอ้ย โอ้ มีแต่ดอก
แต่มันก็ต้องตีออกให้มัน มาทำสารแล้วก็อย่างนี้เลยนะ
อาโถ อื
จะไม่เรื่องอะไร
ม
ต้นนี้แฮ่งดกเนาะ
อืม ต้นนี้น่าจะได้เยอะนะครับเนาะต้นมันใหญ่เนาะ โอ้มันเป็นอะไรครับนี่ นี่
แมงมาลีกินครับ
โอ
มาไข่เป็น้ตัวหนอนแล้วครับ
อุ้ย
เกือบถ้ารอบต้นก็ตายเลยฮะ
โอ้ถ้ารอบต้นนี้ตายเหรอครับนี่
นี่แมงเจ้าถิ่นกันนี่
โอ้
เขาเรียกแมงมาลีแถวนี้ แต่จริงภาษาอันนึงเขาจะเรียกไอ้ด้วงหนวดยาว
เออ มันมีหนวดเนาะครับเนาะ
ครับ
ตัวมันลายๆนั่น
แต่แถวนี้ตัวลายแล้วก็มีตัวสีน้ำตาล
ครับ อืม โอ้เราเห็นก่อนใช่ไหมครับตัวนี้
เห็นตอนเขาขี้เป็น
โอ้
ขุยไม้แล้ว
แต่มันจะมัน
<laughs> ดียังทันอยู่ฮะเดี๋ยวนี้เนื้อเขาจะรัด
โอ้ อ๋อมันก็จะ
เดี๋ยว
ซ่อม
เขาจะ
มานะครับเนี่ย โอ
ใช้เว้ลาหน่อยครับ
โอ้ยเกือบเลยนี่เกือบเลยนี่ตัวนี้
มันก็ยังว่าผลไม้ มันต้องใช้เวลา เราก็มาดูยังไม่เห็นเป็นหมากเป็นอะไร
อืม โอ้นี่มันมีไอตัวขาวๆนี่คืออะไรครับ
อันนี้เพี้ยปุยฝ้าย
อ๋อ
เพี้ยเจ้าถิ่นเหมือนกันนะเนี่ย
มันมีอะไรไหมครับมันมี
มันก็ไปกินในน้ำเลี้ยงกิ่งเหมือนกันนะ
อ๋อ
แต่นี่ผมรอตัดทีเดียวผมจะพ่น
โอ้
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาไปกระทบกระเทือนต่ออีก
ครับ
เพราะมันเป็นยาน้ำมันที่จะฆ่าตัวนี้ตาย
อืม
จะเป็นพวก white oil
โอ้
white oil ก็น้ำมันปิโตรเลียมนี่นะ
ครับ
เอามาสกัดเป็น
อ๋อแต่โอ้มันขึ้นอยู่นะครับเนี่ยนั่นน่ะ
นี่นะครับช่วงหน้าแล้งกำลังระบาด
โอ้
นี่เราก็ต้องปล่อยเขาไปก่อน
โอ้
เดี๋ยวเรามาจัดการเขาทีหลัง
อืมจากการที่หลังนี่หมายถึงว่าให้เขาให้ลูกพวกนี้ใหญ่ก่อนเลยครับหรือว่าไง
ครับ ถ้าไม่งั้นจะพ่นตอนนี้เดี๋ยวมันจะมีผลต่อดอก
โอ้ โอ้
เขาก็จะเริ่ม
โอ
ข้ยายแล้ว
อืมมันอยู่ในต้นไม้เนาะ
มาแบบนี้
อืมมันอยู่
ผมก็ไม่รู้มาตามต้นยางหรือต้นอะไร
<laughs> โอ
ว่า
้
พอจะพ่นยาถูกจุดเขาตัวไหนตัวไหนที่จะปราบเขาได้ ไป search ดูใน Google ครับ
โอ้
ที่แรกว่า
เดี๋ยวนะ
ถึงเวลาเนี่ยต้องแต่งทิ้งแต่งให้เขาแตกใหม่
ครับ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวอนาคตเนี่ยเดี๋ยวก็หัก
โอ้
มันเป็นรอยอย่างนี้แล้วนะ
อืม
จะเจอลมเจออะไรนะ สลับกันไป
โอ้ ทุเรียนทุเรียน อืม
ทำทั้งปีนะครับไม่จบ
<laughs> กว่ามันสิใหญ่เนาะ
มันเป็นวงจรครับ
โอ้ตัวนี้เริ่มเสริมหมากนะครับเนาะ
หมากเสียครับอันนี้
เออ
แรกใส่หมากสูงกว่านี้นะ
ต้นนั้นหมากสูงเนาะ
มัน
ใช่ไหมครับต้นนี้
หมากสูง
ตลาดใหม่นะครับที่ว่า
เขาก็ทำ
มันเป็นเทคนิคใหม่ครับ
กันถูก
โอ้ เอาลูกสุกนี่ใช่ไหมครับ
เอาเนื้อสุกครับกรีดเนื้อเอาเป็นเนื้อแช่เย็นแช่แข็ง
อ๋อเอาเนื้อมันเลยกรีดเนื้อ โอ้ โหกรีดเนื้อแช่แข็งเนาะ
ทางยุโรปเขาจะชอบกินอย่างนั้นเลย
โอ้
กินเหมือนไอติมเหมือนอะไร
ครับ โอ้แตงดอกมัน
คนละรุ่นกัน
โอ้ยดอกงามพี่น้อง ผมเอาไว้มันจะบานไหมครับ
ไม่หรอกครับจะเหี่ยวเลย
เหรอ
ไปเบาๆไปสักครั้งสองครั้งไปกลับ
โอ้ นี่ครับที่นี่นะที่ดอกมันบานอย่างนี้ครับ อย่างนี้ใช่ไหมครับ
มันต้องบานได้เยอะครับบานได้เยอะแล้วเราก็ปัด
อืมมันจะบานเต็มหมดนี้เนาะ
ครับ
แล้วเราก็ปัดอย่างนี้ครับ
ก็จะบานประมาณอาทิตย์นึง
อืม
5 วัน 7 วัน แล้วก็จะหมดชุดแล้วก็นี้
โอ้
มันก็จะช่วยผสมเกสรแต่ว่าหมอนทองโดยปกติเขาจะติดง่ายอยู่แล้วหางแย้ไหมก่อนเนี่ยตรงนี้ไหมปั๊บก็จะขึ้นเป็นลูก
อืม
ถ้าลูกไหนติดก็จะเนี่ยเราจะค่อยมาเลือก
โอ้ โอ้ยบ่เคยเห็นทุเรียน
มันเป็นลูกเท่าหน่วยไข่หน่วยนึงครับ
อืม
ผมจะค่อยเริ่มตัดแต่ง